อร่อยไหมครับ
เอาละครับ
อร่อยมากเลยครับ อื้อหือ
โอ้
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง บอกรสชาติดิ รสชาติเป็นไง
เย็น
ไม่อืดนะอร่อยไหม เป็นไงบ้างบอกดิ
ไอ้ตรงไหน
ฮะ อะไรนะ
กล่องไปไหน
ในกล่องมาไหนกินให้หมดลูกก่อนสุดยอด หวานไหม อื้อหือสุดยอดเลยอ่ะ กินหมดลูกไหม กินหมดลูกเลยดิ
กินให้หมด
ที่นี่
หันแล้วออกกล้องเลย
<laughs> อร่อยไหม โอ้โหเด็กยุคใหม่ต้องกินผลไม้ใช่ไหมครับ อร่อยปะ รสชาติดีไหม รสชาติเป็นไงลองบอกเลย
ชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจ
<laughs> ชื่นใจเหรอ โอ้
ว่าแต่กินตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
แต่กินตรงไหนเนี่ย
กินตรงไหนอะ
ไม่รู้
กินทั่วเลยกินทั้งลูกเลย
ตัวเบะ
ไม่กินเม็ดอย่างเดียว
ไม่กินเม็ดอย่างเดียวกินได้หมดเลย
แต่ก้านมันอะ อ้ำไปเลย
อืมโอ้โหเพิ่มพลังตอนเย็นใช่ไหมครับเนี่ย ทำไมอะ กินได้
มันเบื่อ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวพระประโยคเอาทิชชู่มาเช็ดเช็ดมือ
ดึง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 
เออจับขั้วไว้แล้วกินดิ อาปากแล้วกินลงมาอย่างเงี้ย เออสุดยอดโอ้โห โคตรอร่อยอ่ะ
กินไม่โดน
เอากินให้โดนดีทำไมกินไม่โดนนะ ลองกินให้โดนดิ อื้อหือสุดยอดไหม เอาประโยคเช็ดปาก นี่อ่ะเช็ดมือด้วย อีกข้างหนึ่งโอ้โห
กินให้หมดลูก
เนื้อหมดเลย
ยังเนื้อน่ะฉ่ำๆกินได้
ไม่เอาเนื้อ
ทำไมอ่ะกินแต่เปลือกมันเหรอ อ้าวเห็นพี่ดีกินแต่ข้างนอกมันนะ
อ้ำให้หมด
ใส่